สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานามคนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญสิบบาทเหรียญนี้นะครับท่านไม่ได้ซ้ำกันนะครับที่ผมเอามาเนี่ยวันนี้ได้มาสดๆร้อนๆครับสำหรับเหรียญนี้ครับท่านสวยงามมากนะครับสำหรับเหรียญนี้ครับ เรามาดูครับว่าเป็นปีพศอะไรจำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่นะครับท่าน ที่ผมเอาเหรียญแบบนี้มาให้พี่ๆเพื่อนน้องท่านดูนั้นผมต้องการให้พี่ๆเพื่อนน้องทุกท่านเป็นแนวทางที่จะเก็บสะสมเหรียญครับท่าน สำหรับผมแล้วเน้นที่ผลิตน้อยที่สุดครับท่านส่วนผลิตเยอะๆนั้น ก็จะเก็บเหมือนกันครับแต่น้อยมากนะครับท่านไม่ได้เน้นเท่าไหร่ครับเน้นเฉพาะเหรียญที่ผลิตน้อยๆหายากๆครับท่าน เมื่อแปดปีก่อนนู้นก่อนที่ผมจะเข้าวงการมา ผมเจอเยอะมากครับสำหรับปีแต่ละปีพศครับแม้แต่เหรียญที่ผลิตน้อยที่สุดอย่างปีสามหนึ่งกับปีสี่หนึ่งปีสี่สองเจอเป็นสิบครับ ในแต่ละวันครับพูดตรงๆเลยครับแต่เดี๋ยวนี้ไม่เจอแล้วครับท่าน หายากมากที่สุดเลยครับ สำหรับสองปีพศนี้สำหรับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสามนั้นเกิดมาเป็นคนยังไม่เคยเจอเลยครับมาเป็นอย่างเหรียญสภาพแบบนี้หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ครับเดี๋ยวต้องตีดูคงจะเป็นแบบนี้แหละครับท่านแต่ผมไม่เคยเจอเคยเห็นเลยนะครับ มาดูครับว่าเป็นปีพศอะไรครับนี่ครับประเทศไทยครับอักษรบิวพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปดครับท่าน สองห้าสามแปดนะครับ สำหรับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปดนี้จำนวนการผลิตอยู่ที่ ห้าสิบสามล้านเจ็ดแสนเหรียญนะครับท่าน ห้าสิบสามล้านเจ็ดแสนเหรียญนะครับท่าน ในระดับ ยู เอ็น ซี นะครับเขาให้อยู่ที่เหรียญละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับท่าน หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับสำหรับ ยู เอ็น ซี นะครับ ปีสองห้าสามแปดนี้นะครับท่าน ขอให้พี่ๆเพื่อนน้องๆดูไปเรื่อยๆเลยนะครับส่วนเหรียญที่ผ่านกันใช้เหรอครับตกอยู่ที่เหรียญละสามสิบถึงสี่สิบห้าบาทเลยนะครับ